งดี ปอเธอ เปิดไทยฉันยอนสักที เสียใจเสียใจมันก็ไล่ลาลาวี เจ้าหญิงคนดีโส กา หักคันจงฝ่าเข้ามา พัน ด้วยดาบตัดความประหารในใจ
อันดับห้าครับ
มังกรและลีกนี้นี้ไป เงี้ยงยังเงี้ยยังลาคังทองกล้องกลางวานใครรออยู่หลังป้อมปานกลาง
ห้าครับ เดี๋ยวขออนุญาตหน่อยเพราะเอิญที่ผมไปใช้บริการมันก็พนักงานก็ก็ดีนะ
เจ้าหญิงสมสภา แสงดี
รู้สึกจะ บางสาขา
รอเธอ
ก็มีบ้างแต่สาขานี้ถือว่าดีก็ถือว่า
เปิดไทยฉันยอมสักที
ห้านะครับ
เสียใจเสียใจ มังกรไร้ลาลาวีเจ้าหญิงคนดีโส กา หักค้านจงฝากเข้ามา พัน ด้วยดาบกับความกล้าหาญในใจ มังกรลาลีกนี้นี้ไป
ถูกต้องครับ
อยากลุยแล้ว
ระดับห้า